สวัสดีครับ ผมมวยหูเอลิฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ไปกันในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ช่อง 2 for you 24 นะครับมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนะครับ ระหว่างเจ้าชายน้อยศิษย์โพแก้ว ก็เป็นมวยประเภท เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน วันนี้พ่อเจ้าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเตะซ้ายตั้งบังโต้เข่าในมีลูกดักแทงขวางหน้านะครับ คู่นี้น่าชอบสมองมวยของเจ้าเพชรนาวีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก็เป็นมวยเพศเตะซ้ายตั้งบังโต้สมองมวยดีนะครับ เคยแพ้มาแล้วนะครับวันนี้พ่อเจ้าจงอางดำนะครับ สิงห์มาวิน ก็เป็นมวยเพศนอกไม่สนชนอย่างเดียวปั้มรัดฟัดตีบูดูดันปอดใหญ่ปลายแรง คู่นี้นะครับชอบไปที่เจ้าจงอางดำนะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับทันเทพสอจิตประเสริฐก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเตะพับดันหน้า หมัดศอกสวนแรง วันนี้พวกเจ้ากล้าศึกสอสมาคม ก็เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นบูดูดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับ ช่วงหลังนี่ฟอร์มสดขึ้นมานะครับคู่นี้ยังไงผมยังชอบสมองมวยของเจ้าทันเทพนะครับ แล้วก็คู่เอกของรายการนะครับเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เตะซ้ายต่อยซ้ายต้นๆอันตรายกล้าแลกกล้าสวนวันนี้พวกเจ้าเหล็กกล้า BS มวยไทย ก็เป็นมวยเพศปอดใหญ่ไปแรงนะเข่าในเหนียวแน่นเข่าล้วนๆเลยนะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้าเพชรผาไทยนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะทีมงานมวยonefightนะครับ หรือท่านใดนะครับเพื่อนๆอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวย หรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ วันนี้จากลาไปครับสวัสดีครับ